สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube สมัครเล่น ทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ครับ วันนี้ก็ เช่นเดิม ผมจะไปเสาะแสวงหา เรื่องราวมาเล่าสู่ เพื่อนสหายเพลง ไม่ว่าดนตรีในรูปแบบ ที่ผมก็ชอบเพลงร็อกเพลงบลูส์แต่ว่าผมจะหลีกเลี่ยงในการที่จะเล่นเพลงแบบอื่น บ้างมันก็สนุกดีเหมือนกัน อย่างวันนี้ก็ได้ศิลปินพ็อปเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าเป็นแนวพ็อปแล้วก็มีเสียงร้องที่น่าฟัง เพลิดเพลินเคยมา ทำคอนเสิร์ตในบ้านเราอยู่บ้าง นั่นก็คือ Bruno Mars ถ้าจำไม่ผิดคงจะมาเมื่อสักช่วงเดือน มีนาเมษาหรืออะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนๆผมที่พอมีเวลาก็ได้ไปชมไปดูงานของ Bruno Mars จำไม่ได้ว่าเขามาเล่นคอนเสิร์ตในบ้านเราเนี่ยเล่นที่ไหนนะครับ วันนี้ผมได้หยิบงานพ็อปของ Bruno Mars จากอัลบั้มที่2ของเขา ก็เปิดตัวกันในช่วงปี 2012-2013 น่าจะ ไม่ถือว่านานมาก จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณสัก 12-13 ปี นะครับเพราะว่าปีนี้มัน 2024 เขาทำงานวางขายอัลบั้มเมื่อปี 2013 ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Unorthodox Jukebox นะฮะมันก็เป็นอัลบั้มที่อยู่ในสังคมในยุคดิจิตอลแล้ว นะครับวันนี้ผมนำซิงเกิลฮิตของเขาที่อยู่ในอัลบั้มที่ว่านะนี้มานำเสนอนั่นก็คือเพลงที่ชื่อว่า When I Was Your Man จาก Bruno Mars ไปชมครับ When I Was Your Man When I Was Your Man
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you, all it does is just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all My hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. My pride, my ego, my needs, and my selfish ways caused a good, strong woman like you to walk out my life. Now I'll never, never get to clean up the mess I made. Oh, and it haunts me every time I close my eyes. It all just sounds like ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know. I hope he buys you flowers. I hope he holds your hand. Give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you loved to dance. Do all the things I should have done when I was your man. Do all the things I should have done when I was your man.
จบลงไปแล้วครับ When I Was Your Man ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงพ็อปเพลงที่มีดนตรีบัลลาดบรรเลงโดยใช้เปียโน มันค่อนข้างสะเทือนอารมณ์ แล้วก็มีเนื้อเพลงที่บรรยายถึงความรักที่ต้องอกหักสูญเสีย เรื่องปกตินะครับ ความรักมีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวัง ก็จบลงไปแล้วกับงานที่ผมแจมแล้วก็ cover งานของ Bruno Mars ในคลิปในวันนี้นะครับ เรื่องราวไปหาอ่านกันในแฟนเพจที่ผมจะเขียนเล่าว่าที่มาที่ไปของเพลง การทำงานของ Bruno Mars กับอัลบั้ม Unorthodox Jukebox นั้นมี การทำงานแบบไหนนะครับ วันนี้หมดเวลากับการทำคลิปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ผมก็ยังคงสรรหาเพลง ถูกใจคุณบ้าง ไม่ถูกใจคุณบ้าง หรือชอบไม่ชอบก็ฝากเข้ามาให้คำแนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube สมัครเล่น แล้วก็ Facebook Fanpage ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เป็นเพลงอะไรก็ตามกันไปต่อ วันนี้สวัสดีครับ